สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนราวิทย์ Network Product Manager จาก Huawei Enterprise Thailand ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Access Point Series ใหม่ล่าสุดจากทาง Huawei ซึ่งก็คือซีรีส์ Huawei Air Engine นั่นเอง ซึ่งเจ้าซึ่ง Product ที่จะหยิบมาแนะนำในวันนี้ก็คือ Huawei Air Engine แปดเจ็ดหกศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Pro ซึ่งเป็น Flagship Model ของ Huawei Access Point ในปัจจุบันครับ เจ้าซึ่งเจ้าตัว Air Engine แปดเจ็ดหกศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Pro เนี่ยเป็นสามารถให้ให้ความเร็วในระดับ Ultra Broadband สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สิบจุดเจ็ดห้า Gigabit per sec และมีเสาสัญญาณมากถึง สิบหก Spatial Stream ซึ่งทำให้รองรับผู้ใช้งานได้มากขึ้น ออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานที่ต้องการ traffic มาก ๆ เช่น เอ อาร์ วี อาร์ โฟร์ เค Video Conference รวมไปถึงการใช้งานร่วมกับ ไอ โอ ที Application ต่าง ๆ ครับ ทีนี้เราจะมาดูกันครับว่าในกล่องตัว Air Engine แปดเจ็ดหกศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Pro เนี่ยมีอะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือ Quick Start Guide นะครับ หรือว่าคู่มือเบื้องต้นนะครับผม ถัดมานะครับจะเป็นตัว Mounting Bracket นะครับสำหรับเชื่อมสำหรับยึดตัว เอ พี เข้ากับผนังหรือเพดานต่างๆนะครับผม อย่างที่ สาม ก็คือใบรับประกันนะครับ อย่างที่ สี่ ก็คือ Serial หรือว่า Mac Label นะครับผม และอย่างสุดท้ายก็คือเจ้าตัว Air Engine แปดเจ็ดหกศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Pro ของเรานั่นเอง ซึ่งเรามาดูกันที่ภายนอกก่อนนะครับ เจ้าตัว แปดเจ็ดหกศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Pro เนี่ยมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่นะครับ ที่มีความสวยงามมากขึ้น แล้วก็สามารถระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นนะครับ ถัดมาเรามาดูกันในส่วนของเรื่องของพอร์ตนะครับ โดยผมจะไล่ไปทีละพอร์ตนะครับสองพอร์ตแรกของสองพอร์ตแรกเนี่ยนะครับ จะเป็น electrical port นะครับ สามารถใช้เชื่อมต่อกับ interface แบบ อาร์ เจ สี่สิบห้า และสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ สิบ Gigabit per sec ต่อพอร์ตนะครับ พอร์ตถัดมานะครับจะเป็นพอร์ตไฟเบอร์นะครับ Optical port สามารถใช้งานร่วมกับ Optical Transceiver แบบ เอส เอฟ พี Plus นะครับ หลายท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่า เอ พี เนี่ยมีความจำเป็นในการใช้งานร่วมกับ Optical Port ยังไงนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในหลาย ๆ Building ปัจจุบันนี้นะครับ มีการใช้โครงสร้าง Infrastructure แบบที่เป็น Solution GPON นะครับ ซึ่งเจ้าตัว แปดเจ็ดหกศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Pro เนี่ยสามารถทำงานร่วมกับ Solution GPON ได้เป็นอย่างดีนะครับผม ช่องถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของช่องเชื่อมต่อกับ Power Adapter นะครับ โดยสามารถใช้งานร่วมกับ Power Adapter แบบที่ใช้ไฟ ดี ซี สี่สิบแปด โวลต์ได้นะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Reset นะครับ ใช้ในการคืนค่าเริ่มต้นให้กับตัวอุปกรณ์นะครับ ตรงถัดมาจะเป็นในส่วนของพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ซึ่งสามารถใช้งานร่วมกับ ไอ โอ ไอ โอ ที Expansion และใช้งานร่วมกับ External Storage ได้นะครับผม ด้านบนตรงนี้จะเป็นในส่วนของ แอล อี ดี Indicator นะครับ ซึ่งจะเป็นไฟที่แสดงสถานะการทำงานของตัวอุปกรณ์นะครับ และถัดมาก็คือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเจ้าตัว แปดเจ็ดหกศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Pro เลย ซึ่งก็คือเจ้าตัว แปดเจ็ดหกศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Pro เนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับ ไอ โอ ที โมดูลได้ถึง สอง โมดูลด้วยกันนะครับผม โดยการใช้งานก็จะสามารถเปิดฝาตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เชื่อมต่อในส่วนของใส่ตัวการ์ดเข้ากับ interface ตรงนี้ แล้วก็ขันน็อตเพื่อยึดตัว ไอ โอ ที โมดูลเข้ากับตัว เอ พี นะครับ แล้วก็ต่อสายสัญญาณ antenna เนี่ยเข้าที่ช่องตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานเจ้าตัว ไอ โอ ที โมดูลได้ โดย ไอ โอ ที Protocol ที่รองรับการใช้งานร่วมกับ AirEngine แปดเจ็ดหกศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Pro เนี่ยจะมีอยู่ สอง โปรโตคอลด้วยกันก็คือ อาร์ เอฟ ไอ ดี แล้วก็ Zigbee นะครับผม ถัดมานะครับในส่วนของ Bluetooth เจ้าตัว AirEngine แปดเจ็ดหกศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Pro เนี่ยก็จะมี Built-in Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ เข้ามานะครับ ใช้สำหรับในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่ใช้งานโปรโตคอล Bluetooth ได้นะครับผม โอเค หลังจากที่ดูภายนอกกันไปแล้วนะครับ เรามาดูความสามารถพิเศษที่โดดเด่นของตัว AirEngine แปดเจ็ดหกศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Pro กันบ้างนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า Huawei เนี่ยเป็นผู้นำในเทคโนโลยี ห้าจี แล้วก็ เอ ไอ นะครับ ทาง Huawei ก็เลยได้นำเทคโนโลยีบางส่วนของ ห้าจี แล้วก็ เอ ไอ เนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้กับ Access Point ของตัวของ Huawei นะครับ เพื่อทำให้มีประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากขึ้นนะครับ โดย สี่ เทคโนโลยีหลักๆ ที่ทาง Huawei นำเข้ามาเพื่อพัฒนา Access Point นะครับ ก็จะมีอย่างแรกเลยก็ก็คือ Smart Antenna นะครับ ก็คือการใช้งานเสาสัญญาณที่ช่วยในการลดลดสัญญาณรบกวนและเพิ่มความเข้มของสัญญาณไปในจุดต่างๆ ที่ผู้ใช้งานอยู่ได้โดยอัตโนมัตินะครับทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถได้รับประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากขึ้นนะครับผม อย่างที่สองนะครับก็คือในส่วนของ Dynamic Turbo ซึ่งเป็นเทคโนโลยีในการตรวจจับแอปพลิเคชันแบบ Dynamic นะครับ และใช้และใช้ Quality of Service ในการเข้ามาเพื่อช่วยการันตีในส่วนของ Latency ต่างๆ ของแต่ละแอปพลิเคชันนะครับทำให้มั่นใจได้ว่าในส่วนของแอปพลิเคชันสำคัญสำคัญและแอปพลิเคชันที่ต้องการความเรียลไทม์อย่างเช่น เอ อาร์ และ วี อาร์ เนี่ยจะสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับผม อย่างที่ สาม ก็คือลืมลืมอย่างที่ สาม ก็คือ Smart Radio Lossless Roaming นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Smart Radio Lossless Roaming เนี่ยจะเป็นการการันตีว่าจะไม่มี Packet Loss ระหว่างการ roaming ข้ามอุปกรณ์ เอ พี เลย ซึ่งทำให้แอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่น Video Conference เนี่ยนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างไม่ติดขัด และก็มีเสถียรภาพมากขึ้นครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ Software Defined Radio นะครับ Software Defined Radio เนี่ยจะทำให้จะเข้ามาช่วยให้เจ้าตัว AirEngine แปดเจ็ดหกศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Pro เนี่ยมีความสามารถในการเลือกการใช้งานได้ถึง สาม โหมดด้วยกัน โดยโหมดแรกจะเป็นโหมด Dual Radio นะครับ ซึ่งก็คือการใช้งาน สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบบปกตินะครับ โหมดที่ สอง ก็คือโหมดการใช้งานแบบ Triple Radio นะครับ ซึ่งก็คือการใช้งาน ในที่คลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ หนึ่ง คลื่นนะครับ และก็การใช้งานคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ อีก สอง คลื่นนะครับ ซึ่งทำให้สามารถรองรับผู้ใช้งานได้มากขึ้นนะครับผม และโหมดสุดท้ายก็คือ Dual Radio with Scanning Radio นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Scanning Radio เนี่ยจะมีความสามารถในการตรวจสอบสภาพแวดล้อมของสัญญาณนะครับ ทำให้ตัว Air Engine แปดเจ็ดหกศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Pro เนี่ยสามารถให้บริการประสิทธิภาพสัญญาณได้ดีที่สุดณสภาพแวดล้อมนั้นๆนะครับผม ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้ได้รับประสบการณ์การใช้งานที่ดีมากขึ้นนะครับผม ทีนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเจ้าตัว Air Engine แปดเจ็ดหกศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Pro เนี่ยที่มีประสิทธิภาพสูงขนาดนี้เหมาะกับการใช้งานแบบไหนบ้างนะครับผม ซึ่งต้องตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับการใช้งานทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออฟฟิศทำงานนะครับ ห้องเรียนนะครับผม หรือแม้แต่กระทั่งการใช้งานในส่วนของพื้นที่ที่มีผู้ใช้งานหนาแน่น และต้องการแบนด์วิดท์สูงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ห้องออดิทอเรียมนะครับ หรือว่า Smart Classroom ต่างๆนะครับ ซึ่งสำหรับองค์กรที่สนใจตัว Air Engine แปดเจ็ดหกศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Pro เนี่ยนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage Huawei Enterprise Thailand ครับ จบแล้วปะ
เออ